นี่ใช่ไหม เจ้านายของคุณ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็บริษัทของคุณมันขี้โกง สามีฉันทำงานทั้งเดือน แต่บริษัทของคุณกลับจ่ายเงินเดือนแค่ 6,000 ทั้งที่เงินเดือนตั้ง 15,000
บริษัทเราไม่เคยค้างจ่ายเงินเดือนพนักงานนะคะ
จะไม่เคยได้ยังไง นี่มันเข้าเดือนที่6แล้วนะคะที่สามีฉันได้เงินเดือนไม่ครบ ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ลองถามคุณบิวดูสิคะ
คุณบิว
ใช่ค่ะคุณบิว
นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอคะคุณเฟิร์ส
จริงครับ
แล้วทำไมคุณเพิ่งมาบอกฉันล่ะคะ
ที่ผมไม่กล้าบอก ผมกลัวถูกไล่ออกครับ เพราะคุณบิวบอกว่าถ้าผมบอกเรื่องนี้กับใคร เขาจะไล่ผมออกครับ แต่ผมทนไม่ได้ เลยบอกภรรยา เขาเลยพาผมมาที่นี่ครับ
ฮัลโหลคุณบิว เข้ามาหาฉันที่ห้องทำงาน เดี๋ยวนี้
คุณแนนเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ เฮ้ย นี่แกมาทำไมวะ ออกไปเลยนะเว้ย
หยุดเลยนะ นี่ต่อหน้าฉัน คุณยังไม่เกรงใจฉันเลย แล้วลับหลังมันจะขนาดไหน คุณบิว คุณเป็นคนรับผิดชอบเรื่องการจ่ายเงินเดือนพนักงานใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณจ่ายเงินเดือนให้เขาเท่าไหร่
ยาม เงินเดือนก็15,000ครับ ผมก็จ่ายให้เขาตามปกตินะครับ
15,000คุณแน่ใจใช่ไหม ว่าคุณจ่ายเงินเดือนให้เขา15,000
แน่ใจครับ คุณแนนมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่จริง สามีของฉันได้เงินเดือนแค่ 6,000 มา6 เดือนแล้วนะคะ คุณไม่ต้องมาโกหก
ผมไม่ได้โกหกนะครับ ผมก็จ่ายปกติทุกเดือนครับ
ไม่จริงครับ
ฉันจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้าย เงินหายไปไหน
คุณบิวครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ว่ามา
นี่มันก็ผ่านมา6 เดือนแล้ว เงินเดือนส่วนที่เหลือผมจะได้คืนตอนไหนครับ
แกทำงานถึงปีเมื่อไหร่ ฉันถึงจะจ่ายให้
เงินเดือนแค่6,000มันไม่พอใช้หรอกนะครับ ผมมีลูกมีเมียที่ต้องเลี้ยงดู เดือนหน้าลูกผมก็ต้องเข้าโรงเรียนแล้วครับ ผมจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ถ้าแกยังเซาซีพูดเรื่องเงินไม่จบ ฉันจะไล่แกออก แล้วเงินส่วนนั้น แกก็จะไม่ได้ด้วย
ผมขอโทษนะครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมขอร้องแล้วครับ
ถ้าแกไม่อยากโดนไล่ออก แกก็เลิกพูดเรื่องนี้ซะ เข้าใจไหม
ครับ
ไปกลับไปทำงานได้แล้ว
เฟิร์ส คุณเป็นอะไรคะ
ก็คุณบิวเขาไม่ยอมจ่ายเงินส่วนที่เหลือให้ผม
อะไรนะ นี่มันก็6 เดือนแล้วนะเฟิร์ส เงินเก็บของเราก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ งั้นเอางี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปคุยกับคุณบิวให้รู้เรื่องเอง
ไม่ได้นะคุณ คุณบิวบอกว่าถ้าผมพูดเรื่องนี้กับใคร เขาจะไล่ผมออก
อะไรนะ จะไล่ออกเลยเหรอ งั้นเอางี้ พรุ่งนี้ ฉันจะพาคุณไปคุยกับท่านประธานให้รู้เรื่องเอง
ว่ายังไงคุณบิว อธิบายเรื่องทั้งหมดมา ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณคงรู้จักนิสัยฉันดี ถ้าคุณไม่สารภาพมาตอนนี้ แล้วฉันรู้ความจริงทั้งหมด มันจะเกิดอะไรขึ้น
ที่เขาพูด คือเรื่องจริงครับ ผมจ่ายเงินเดือนเขาแค่6,000ครับ
ทำไมคุณถึงทำแบบนั้น และส่วนที่เหลือหายไปไหนหมด
คือ
ฉันถาม ไม่ได้ยินหรือไง
ผมเอาไปซื้อนาฬิกากับโทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ
เพราะของพวกนี้ คุณเลยโกงเงินของรปภ.ทั้งที่เขาทำงานอย่างยากลำบาก กว่าจะได้มา ถ้าวันหนึ่งคุณอยากได้บ้านอยากได้รถ คุณจะไม่โกงเงินบริษัทเลยเหรอ
คุณแอนครับ ผมไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกครับ ผมขอโทษนะครับต่อไป ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
ถ้าคุณไม่จนมุมคุณก็คงไม่สารภาพสินะ แล้วคุณก็ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอก เพราะคนแบบคุณจะไม่มีครั้งต่อไปอีก ฉันไล่คุณออก แล้วคุณก็รีบหาเงินมาคืนเขาด้วย ให้ครบทุกบาททุกสตางค์ภายในวันนี้
เงินเยอะขนาดนั้น ผมไม่มีให้หรอกครับ ผมใช้มันหมดแล้วครับ
งั้นเอาแบบนี้ ฉันจะจ่ายเงินแทนคุณก่อน แต่คุณต้องหามาคืนฉัน ภายในเย็นนี้ ถ้าคุณหามาคืนฉันไม่ทันแล้วก็ คุณเจอฉันที่โรงพักแน่ เข้าใจไหม
ครับครับ ผมเข้าใจแล้วครับ
ไป ออกไปได้ละ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ผมก็ต้องขอโทษแทนภรรยาผมด้วยนะครับ ที่พูดจาไม่ดีกับคุณแนนไป
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ใช้อารมณ์ไม่ฟังเรื่องทั้งหมดให้ดีก่อน
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่เป็นเงินเดือนของคุณ ส่วนที่ขาดไป6 เดือน แล้วก็มีเงินชดเชยที่ฉันให้คุณด้วยค่ะ รับไว้เถอะนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าครั้งหน้าคุณมีปัญหาอะไรอีก เข้ามาพบฉันที่ห้องนี้ได้เลยนะคะ
ครับ งั้นพวกเราสองคนขอตัวก่อนนะครับ